มาดูเรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมกับ IT Today กันดีกว่านะคะล่าสุดไปอัปเดตเรื่องของ
ครับผมวันนี้มี
Microsoft กันบ้างดีไหมคะ
อ้าวได้เลย
เงียบๆกันไปนานเหมือนกันนะ
กับเรื่องราวของมือถือนะครับหลังจากที่ Microsoft ได้มีการเข้าไปซื้อธุรกิจของทางโนเกีย
ใช่แล้ว
ล่าสุดก็ออกมาตัวใหม่แล้ว
อ่าเขาก็เลยออกมาเป็นสมาร์ทโฟนตัวใหม่ตัวแรกเลยค่ะ โดยใช้ชื่อว่า Microsoft Lumia ห้าสามห้า นั่นเองนะคะ ไปดูหน้าตาของตัวที่ว่านี้กันเลยดีกว่านะคะ สมาร์ทโฟนจากค่าย Microsoft ค่ะ เป็นการประกาศตัวรุ่นแรกแล้วก็ชื่ออย่างเป็นทางการนะคะเรียกว่า
ครับ
Microsoft Lumia ห้าสามห้า
อืม
มาพร้อมกับเลข ห้า ค่ะ
ครับ
ทางหน้าจอ ห้า นิ้วนะคะ กล้องดิจิตอล ห้า ล้านพิกเซลแฟลช
ว้าว
แอล อี ดี แล้วก็กล้องหน้าค่ะ
ครับ
ห้า ล้านพิกเซลนะคะ
โอ้กล้องหน้าชัดนะ
อ่าห้าล้านเลยนะ มุมกว้างก็จะเป็นแบบเดียวกับ Lumia เจ็ดสามศูนย์
ครับ
ที่วางจำหน่ายไปแล้วนะคะ ทั้งแบบซิมเดียวแล้วก็ สอง ซิม ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปดจุดหนึ่งแล้วก็
ครับ
Lumia Denim นั่นเองค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องของสเปคค่ะ ถือว่าโอเคไหมคะพี่อาม
โอเคเลยครับ ซี พี ยู เป็นแบบ Quad Core นะฮะ หนึ่งจุดสอง กิกนะครับ แรมก็หนึ่งกิก อันนี้อาจจะไม่ได้สูงนัก แต่ว่าเทียบกับราคาแล้วก็ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับโดยความจำด้านในเนี่ยมี
อืม อ่า
แปด กิก แล้วก็ใส่เพิ่มได้เป็น Micro เอส ดี นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถที่จะเก็บไฟล์ภาพ ซึ่งทาง Microsoft เขาเคลมมาว่า
อืม
OneDrive ที่เขาให้ฟรีเนี่ย
ค่ะ
สูงถึง สิบห้า กิกนะฮะ
อ๋อ ใช่ใช่
สำรองภาพถ่ายเสร็จปั๊บ อัพขึ้นไปเก็บไว้เพื่อนๆเข้าไปดูกันได้ใน
อืม
OneDrive นั่นเองนะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้คือซีรีส์ของทาง
อืม
Lumia เองเรารู้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าซีรีส์สูงหน่อยก็จะเป็น เจ็ด ขึ้นไปนะครับซีรีส์หกนี่ก็ลงมาแล้วนะฮะ
อืม อ่า
ซีรีส์นี้เป็น ห้าสามห้า ราคารวมแล้วน่าจะประมาณอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท
อ๋อก็ไม่แพงมากนะ
นะครับมีสีสดใสแบบนี้เลย ฟ้าเขียวส้มขาวเทาเข้ม แล้วก็ black หรือว่าสีดำนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ ที่สังเกตเขาบอกเลยก็คือรุ่นนี้จะไม่มีโนเกียอยู่แล้วนะ คือเมื่อก่อนมันยังคงมีคำว่าโนเกีย
นะ ติดอยู่
ก่อนที่จะขายไปใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ก็จะเขียนแทนด้วยคำว่า Microsoft ทั้งหมดเลย
ใช
แต่ว่า body เนี่ยเหมือนเดิม
่
สีสันอะไรคล้ายๆโนเกียเดิม
ครับผมเหมือนเลยแหละนะฮะเพราะเขาซื้อมาเลยนะฮะ
อ่า <laughs> ก็เหมือนเลย อ่ะ เหมือนเลยก็ได้
อ่ะแต่ทุกทีเราก็เรียกโนเกียว่าเป็น Microsoft Phone เหมือนกันนะเพราะว่ามันใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Microsoft คือมันมีแววมานานแล้วแหละ
อืม ใช่ อืม อืม
หรือว่าโนเกียตั้งใจจะขายเขาก็เลยดึง Microsoft มาใช้อยู่พักหนึ่ง
อ่าก็
พอมันไปไม่รอดก็เลยขายให้เลย
ก็เป็นไปได้ แต่ว่าห้ามเรียกโนเกียแล้วนะ เพราะต้องเรียก Microsoft เสียดายนะยุคยุคเราโนเกียอ่า
อ่า ถ้าเมืองนอกเขาเรียกว่า Lumia แต่โนเกียเนี่ยอาจจะรอแป๊บหนึ่งอาจจะกลับมาสร้างใหม่เดี๋ยวว่าต้องไปหาวิศวกรใหม่
อืม เออ
ผู้ผลิตใหม่
เราต้องมาแข่งนะโอ้ตลาดตอนนี้กำลังรุนแรงเลยไม่แต่ยุคเราไงโนเกียใช่ไหมอ่าอย่ามาทันเหมือนกัน
อ่า ไม่แน่ไม่แน่นะครับ สามสองหนึ่งศูนย์
แต่โนเกียนี่อัพอินสตาแกรมไม่ได้นะตอนสมัยเราเด็กๆใช่ไหม
อ่ะใช่ครับแต่เดี๋ยวนี้เขาอัพได้ครับแล้วจากว่าอัพแล้วตัวแคปชั่นชื่อเรื่องที่คุณใส่เอาไว้ปรากฏใส่ผิด
อืมใช่เป็นบ่อยมาก
วันนี้ แก้แล้วนะฮะ
อ่ะแค่นั้นแล้วเหรอ
แก้ได้แล้วไม่ต้องลบรูปคือบางคนไม่กล้าลบเพราะว่ามีคนไลค์ไปแล้วบางคนไลค์ไปแล้วพอลงปุ๊บไลค์ไปแล้วร้อยไลค์
อ่า เออ เออ
จะมานั่งแก้อ้าวพิมพ์ผิดทำยังไงดีอ้าวไปดูกันครับวันนี้
อืม
ไอ จี หรือ Instagram แก้ชื่อแก้ภาพได้แล้วครับ
อ่า ก็เป็นการกดอัปเดตใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่คือล่าสุดเลยนะคะ Instagram ที่หลายคนใช้กันเองในการแชร์รูปบนโลกออนไลน์นะคะปัญหาที่เจอไปล่าสุดตอนนี้มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะคะ
ครับ
พร้อมกันทั้ง iOS แล้วก็ Android ค่ะ
ครับ
มีฟีเจอร์ใหม่หลายตัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่เด่นๆเลยก็คือนี่แหละค่ะ ตัวอย่างให้ดูนะคะ ในการแก้ไขแคปชั่นภาพ หลังจากที่กด
ครับ
Public ไปแล้วเนี่ย มันแหมพิมพ์ผิดบางทีพิมพ์ตกไปคำหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็สามารถแก้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องลบรูปใช่ไหมคะอ่า
ครับ <laughs> ใช่แล้วนะฮะ
แล้วก็อีกอันนึงที่แก้ค่ะ คือเรื่องของ Tab Explore ที่ทำงานได้เร็วขึ้น
อ๋อ ใช่ครับ
ช่วยให้เราค้นหาบัญชีผู้ใช้รายใหม่ๆ
ครับ
ให้กดติดตามง่ายขึ้น แล้วก็แบ่งเป็นแท็บย่อยๆนะคะก็คือใช่ก็คือ
อ่า อีกสองแท็บด้วย
Photo แนะนำรูปภาพ แล้วก็ People แนะนำบัญชีผู้ใช้ที่คุณอาจจะอยากกดติดตาม
โอ้ยเดี๋ยวนี้เข้ามาเยอะมาก
อ๋อก็คือเหมือนคล่องตัวมากขึ้นนะคือเมื่อก่อน
อย่างสมมติ
Instagram มันเล่นมันมันทำได้ไม่กี่แบบนะ
อืม ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็จะมีการประมวลนะครับจากคนรอบๆตัวเราที่เราเนี่ยแหละอาจจะไป follow อยู่นะฮะเช่นสมมติผมเข้าไปดูของคุณเนสที่คำพร
อืม อ่าเชื่อมโยงกัน ค่ะ
นะครับเข้าไปดูปั๊บเนี่ยผม follow คุณเนสปั๊บ
ฮะ
มันก็จะปรากฏชื่อของผู้ประกาศข่าวหลายๆท่านขึ้นมา
ใช่
ไม่ว่าเป็นครอบครัวข่าวตอนเช้าหรือว่า
ที่เกี่ยวข้องกัน
Flash News
อ่า
ก็จะขึ้นมาเหมือนกับเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่เราไลค์เขาบ่อยๆก็จะขึ้นมาให้เรา
ค่ะ อืม
follow กันด้วยนะครับอ่ะไปติดตามกันได้ไปอัปเดตกันกับ
อ่าน่าสนใจนะ
Instagram นะครับเช้าวันนี้กันได้เลยครับ
ค่ะ
มาต่อกันที่เรื่องราวของเทคโนโลยีในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง
ดีค่ะ
อืมเป็นเรื่องของการค้นหาครับตัวเลือดคือบางทีเวลาที่เราไปเจาะเลือดเนี่ยเป็นปัญหาหลายครั้งที่บางคนออกมาโวยว่าคุณพยาบาล
มีอะไรใหม่เอ่ย มันหาไม่เจอ
นี่จะควานหาเลือดหรือว่ากระชากไส้ผมครับผม
ว้าย
นะฮะล่าสุดนี้ครับ
ค่ะโอ้
มีตัวเครื่องที่จะช่วยในการสแกนครับตัวเส้นเลือดนะฮะที่อยู่ใต้ผิวหนังของเราและทำให้สามารถช่วยในเรื่องของการแพทย์คือการเจาะเส้นเลือดได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับ
อืม โอ้ยดีมากเลยค่ะ นึกภาพออกเลยเพราะว่าอย่างล่าสุดที่ตรวจสุขภาพที่ออฟฟิศเนี่ย
อ่า
โอ้ยโดนกันไปสี่ห้ารอบนะคะกว่าจะเจอเส้นเลือด
โอ้โห
บางคนนี่แปะพลาสเตอร์ค่ะพี่อาร์มเพราะเจาะไงทั้งตัวเลย
เห็นเห็นน้องน้องเต้ใช่ไหมฮะน้องเต้
อ่าพี่เต้นี่เขียวเลยใช่ไหม
น้องเต้ครอบครัวข่าวเช้าโดนควานเข้าไปค่อนข้างม่วงเลยนะฮะ
โอ้
ก็อาจจะเป็นหลายสาเหตุนะครับนี่ก็ต้องยอมรับจริงๆนะฮะว่าเรื่องของการเจาะด้วยบางทีเนี่ยคือเราเห็นแล้วแหละแต่ว่ามันอยู่ลึกแค่ไหนเราก็ยังไม่รู้
ค่ะ อ่า ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับมันก็ต้องดูว่าเวลาที่เราเจาะเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับความแข็งแรงของเส้นเลือดคือบางทีเนี่ยเป็นลักษณะสีม่วงๆเนี่ยมันอาจจะเป็นเส้นเลือดฝอยมันแตก
อืม อ๋อ
นะครับไม่ต้องตกใจเดี๋ยวมันหายเอง
ค่ะ
นะฮะอ่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่เก็บมาฝากกันนะครับเจ้าสิ่งนี้
ได้ ค่ะ อยากให้เข้ามาใช้เร็วๆเนาะ
เขาเรียกว่าการส่องแสงแบบ near infrared นั่นเองนะครับ
อืมค่ะอ่ะ เรื่องของการแพทย์ไปแล้วดูเรื่องของการขอความช่วยเหลือไหมคะ
อืม
พลุสัญญาณขอความช่วยเหลือแบบใหม่
เช่นเวลาเราเดินหลงป่านะครับบางคนอาจจะพอจุดพลุหนึ่งทีปั๊บ
อ่า อ่าใช่คือแบบได้รู้ว่าอยู่ตรงนี้
ไม่มี ถ้าไม่มีใครเห็นปั๊บปล่อยเปล่าเลยนะฮะ
ใช
คือ่กดปุ๊บ
อืม
หาย
อืม
อ้าวหลงเหมือนเดิม
นั่นน่ะสิคะ
นะครับทำยังไงล่ะ
เขาก็เลยพัฒนาขึ้นมานั่นเองนะคะเป็นอุปกรณ์การขอความช่วยเหลือแบบใหม่เลยค่ะที่แก้ไขจุดอ่อนของพลุแฟลร์ที่ส่งสัญญาณได้เพียงแค่ชั่วคราวแล้วก็หายไปนะคะเวลาที่หลงป่าหรือว่าลอยคออยู่กลางทะเลการ
ครับ ครับ
ขอความช่วยเหลือนั้นอาจจะมีปัญหาเพราะว่าอย่างที่พี่อาร์มบอกไปคือยิงไปแล้วจบไงเขาก็เลยเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า
ครับ อ่า
Rescue Me Balloon
ครับ
มีลักษณะเป็นแท่งขนาดใกล้เคียงกับพลุส่งสัญญาณนะคะแต่ว่าวิธีการเล่นหรือว่าการใช้เนี่ยต่างกันแทนที่จะใช้สารเคมีแล้วก็ตัวจุดระเบิดยิงพลุขึ้นไปบนฟ้านะคะอันนี้จะบรรจุลูกโป่งอัดก๊าซฮีเลียมลงไปค่ะยิงปุ๊บลูกโป่งลอยขึ้นมา
ฮะ ครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
อยู่บนท้องฟ้านะคะได้นานมากถึงเจ็ดวันค่ะพี่อาร์มคืออยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ
ก็คือหมายความว่าพอยิงปุ้งขึ้นไปเนี่ยนะฮะมันจะเป็นเหมือนกับลูกโป่งที่เราใส่ฮีเลียม
อ่า อ่า
ที่เราไปซื้อมาวันเกิดเลยนะ
ลูกโป่งสวรรค์อะไรพวกนั้นป่ะที่มันลอยได้อ่า
อ่าอ่าอ่า นะฮะซึ่งแน่นอนครับก่อนที่คุณจะปลอดภัยแบบนี้ได้
ค่ะ
คุณก็ต้องไปซื้อมาก่อน
ใช่แล้วเขาบอกว่าตัวลูกโป่งเนี่ยอย่างตัวอย่างที่เห็นนะคะ
นะครับ
เอส โอ เอส แล้วก็เป็นสีส้มลอยอยู่บนฟ้าช่วงกลางคืนค่ะเขาจะมีไฟ
อืม
แอล อี ดี กระพริบบอกตำแหน่งให้เห็นด้วยนะคะเหมาะมากเลยเพราะว่า
กระพริบด้วย ปิ๊บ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 
ลอยอยู่กลางทะเลอย่างเงี้ยอ่าบางทีเรืออื่นจะได้ไม่ช่วยได้นะคะ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็เขาบอกว่าที่น่าทึ่งค่ะพี่อาร์มเขาสามารถจับลูกโป่งนี้ยัดใส่แท่งแคปซูล
ครับ
ขนาดเล็ก
อ่า
สามารถพกพาใส่กระเป๋าติดตัวไปได้สบายๆเลยนะคะในหลอดก็จะมีทั้งใส่ก๊าซฮีเลียมลูกโป่งที่เหมือนบีบอัดอยู่นะคะแล้วก็หลอดไฟ แอล อี ดี พร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดเล็กแล้วก็ม้วนเชือกน้ำหนักเบานะคะสำหรับผูกเข้ากับตัวเองวิธีการใช้งานก็ดูตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะใช้ง่ายมากเลยคือเปิดฝาปุ๊บบิดฐานปั๊บมาลูกโป่งลอยเลยค่ะ
ครับ ขออย่างเดียวครับนั่นก็คือเวลาที่เรายิงไปแล้วอย่าลืมเอาปลายผูกกับตัวเองด้วย
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่ไปยิงปุ๊บปล่อย
ไปเลย
ลูกโป่งก็ลอยไปเรื่อยๆนะฮะคนก็นึกว่าอ๋อโคมยี่เป็งหรือเปล่านะฮะ
น่า ต่างประเทศไม่มีนะคะแต่ว่าราคาแล้วก็การจำหน่ายนั้นยังไม่ออกมานะคะคงต้องรอกันสักพักหนึ่ง
อ่ะ ยังไม่ได้บอกนะฮะ น่าสนใจ น่าสนใจนะครับจริงๆแล้วก็ไอเดียแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะบางคนก็ลักษณะของการยิงพลุไฟแล้วออกแบบให้ตัวพลุไฟเนี่ยมันลอยอยู่นานๆนะครับแต่พอกลางวันปุ๊บมันช่วยไม่ได้แล้ว
อ่า อ๋อใช่มันไม่เห็นไง
ใช่นะฮะ
อันนี้ดีนะเพราะว่าเป็นลูกโป่ง
อันนี้น่าสนใจน่าสนใจ
อืม
นะครับนี่เขาออกแบบวิธีการโฆษณาเลยเห็นไหมเป็นการวาดภาพแล้วก็โอเก๋นะ
อ่าว่าวิธีการใช้งานนะ
อ่ะนะครับ
คืออีกหน่อยถ้าออกมาเยอะๆอยากจะให้เป็นแบบเหมือนเป็นกฎไงคือว่าทุกเรือทุกลำที่ออกไปอาจจะต้องแบบมีไหมเนาะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปเลยเหมือนแบบพวกที่ดับไฟอ่ะ
อืม อืม พอจุดปุ๊บเราก็ดึงลงมาก่อนสมมติตกน้ำนะฮะ
อ่ะอ่ะค่ะ
เกาะ เป็นลูกโป่งนะฮะ
ไม่ใช่ละ
อ้าวช่วยลอยได้
ก็ได้อยู่แต่ว่าเอาให้เขามาช่วยเราดีกว่านะ
นิดนึงนะฮะ <laughs> อ้าว
อ่ะไปเรื่องของเกมบ้างดีไหมคะพี่อาร์มเห็นว่าเป็น
แหมเมื่อกี้เพิ่งบ่นอยู่เลยว่าอยากเล่นเกมอยากเล่นเกมแต่ไม่มีเวลาจะเล่นเกมครับเวลาผมไปร้านเกมเนี่ยนะฮะร้านเกมชอบถามว่าพี่พี่
นั่นน่ะสิคะ นั่นน่ะสิ อ่า
ซื้อเกมไปอ่ะ
อ่า
มีเวลาเล่นไหม
นั่นน่ะสิ
เราก็บอกเอานะ ขอ
ขอให้ได้ซื้อ
ซื้อไปมีเวลาแหละนะฮะแต่ค่อยๆหาเวลาเล่นไปทีละเกมแต่จะดีขึ้นแค่ไหนครับจากว่าตัวเกมอย่างเช่น
อืม
PlayStation สามารถเล่นได้ใน Android Watch หรือว่าตัวนาฬิกาแบบ
ฮะ
Android ได้แล้วครับ
ยกมาปุ๊บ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 
โหลดมาเล่นเลย
อ่า
แล้วก็เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนกันด้วยครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับการที่มีนะครับ
โหเลิศนะคะ
ผู้เป็นเจ้าของ Android Wear หรือว่านาฬิกาไฮเทคเนี่ยนะฮะเขาก็นำมา
ค่ะ
เปลี่ยนระบบปฏิบัติการอย่างที่วันก่อนเราเคยมีโอกาสให้เขารันแบบ
อ่า
เอ็ม เอส DOS
อ่าฮะ
กับ Microsoft Windows ไป
ค่ะ
ทำได้ล่าสุดนี้ครับเขาไปนำเกมจากใน PlayStation แต่ว่านี่เป็นเวอร์ชันของ Play หนึ่ง เลยนะฮะคือเก่าแล้วแหละ
อืม อ่า
แต่ว่าหน้าจอสังเกตครับเป็นทัชสกรีนด้วยนะ
อ่า อ่าแล้วก็เป็นปุ่มเหมือนแบบตัวที่เป็นจอยสติ๊กเลยนะคะ
อ่าบนล่างซ้ายขวาสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
โอ้ยตายละ น่ารักอ่ะ
นะฮะ
ว่าแต่ถ้านิ้วใหญ่นี่อาจจะเล่นลำบากนะคะจะกดยังไงให้โดนหมด
ครับ
อ่าเกม
โอ้ อ่าอ่าอ่า
คือยุคแรกเลยนะตัวแรกเลยนะ PlayStation แรก
ใช่ใช่ครับนี่ก็เป็นเกมแต่แต่คือเขาแสดงให้ถึงเห็นถึงระบบปฏิบัติการของตัว Android Wear หรือว่านาฬิกาไงว่า
อืม
นาฬิกาคุณเนี่ยมันล้ำ
ล้ำจริงๆนะ
ล้ำเหมือนเครื่องเล่นเกมเลยนะ
นั่นน่ะสิคะ
แล้วตัวแรมตัวสเปคเนี่ยมันโอ้โหชัดเลยนะ
นั่นน่ะสิคือนี่เป็นแบบสามมิติเลยนะเป็นแบบ
ติดอย่างเดียว
ทรี ดี เลย
นี่อยากลองนะ
นั่นน่ะสิ
ติดอย่างเดียวไม่มีตังค์ซื้อนาฬิกา
อ่า
นะ อ่านะเห็นซัมซุงก็มีนะส่งมาได้นะฮะ
<laughs> น่าสนใจนะ
นะไม่งั้นผมจะใช้ Pebble นะของอเมริกาเขานะฮะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวฝากไว้ละกันเนาะ
อ่ะ จากเรื่อง PlayStation Android Wear แล้วครับไปต่อกันที่เรื่องราวของแอปซึ่งเป็นซีรีส์ฮอตฮิต
แอปพลิเคชัน
Walking Dead
อ่าดังมากเลยนะ
ผมเห็นมันยิงกันหลายภาคก็ยังไม่หมดโลกสักทีนะฮะ
นั่นน่ะสิคะ แต่ว่าล่าสุดมีแอปมาค่ะเป็นแอป Walking Dead ที่แจกฟรีบน iOS นะคะแล้วก็จำกัดเวลาด้วยค่ะสำหรับสาวก ที่เป็นเกมแนวซอมบี้นะคะพลาดไม่ได้เลยเพราะเกมดังอย่าง
ครับ
Walking Dead The Game Season สอง เกมที่หลายคนชื่นชอบกันได้ลดราคาจากเดิมนะคะที่ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
ครับ แจกฟรีเหรอครับ
แจกฟรีเลยค่ะโอ้ตายละ
เอาละสิต้องไปโหลดมากันแล้ว
น่า
Walking Dead ใน iOS หรือว่าทาง iPad
ค่ะ
iPhone เท่านั้นนะฮะ
อืม
นี่
ก็รีบโหลดกันเลยนะคะฟรีแต่ว่ายังไม่ได้บอกนะคะว่าถึงเมื่อไหร่แต่ว่าช่วงนี้ยังฟรีอยู่ใครสนใจรีบดาวน์โหลดเลยนะคะแต่ว่าเป็นลักษณะของ in-app purchase นั่นเองค่ะคือใครอยากเล่นตัวที่เป็น อี พี สอง ก็ค่อยซื้อเพิ่มเอาละกันแต่ว่าตัว
ครับก็คือ
อี พีหนึ่งนั้นฟรี
ปล่อยออกมาให้ได้เล่นกันนะครับ
คือเหมือนทำให้เราติดไง
ครับ
แล้วพอติดแล้วค่อยไปซื้ออีกตัวหนึ่งนะอ่า
อืมก็เป็นไอเดียที่ดีอันนี้เป็นซีซั่นสองนะครับคือค่อนข้างเก่าแล้วแหละ
ค่ะ อ่า
แต่แนะนำนะครับถ้าใครอยากจะเล่นให้มองว่ามันเป็นเพียงแค่เกมเท่านั้นเพราะว่าภายในเกมนั้นมีเรื่องของอาวุธ
ค่ะ อ๋อความรุนแรง
ซึ่งนะครับ มีทั้งความรุนแรงด้วยแล้วก็คือไม่ได้แนะนำน้องๆก็แล้วกันนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
เอ่อมาบอกกันเผื่อว่าอยากลองนะฮะพวกเกมแนวนี้เนี่ยน่ากลัวนะ
เหรอคะ
เออน่ากลัว
ยังไม่เคยเล่นเลยค่ะ
อุ้ย ผมเคยเล่นจำได้เลยครั้งแรกเลย Resident Evil
อ่าเป็นยังไงคะ อ่า
พอไปเราไปเจอซอมบี้
อ่า
กำลังกัดหัวอยู่
อ่าอ่า
ผมปิดเกมเลยครับ
กลัว
จบเลิกเล่น
มันมันสยองใช่ไหม
มันไม่ใช่อ่ะ
มันรุนแรงไป
ใช่ผมจะเล่นเกมพวกแบบ
อืม
Hello Kitty อะไรเนี่ยฮะน่ารักกว่า
เกมเพชรอย่างงี้ป่ะคะกดติ้งติ้ง
แซวเล่นเล่นทุกเกมนะครับแต่ละเกมเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับเราก็อย่าลืมลองไปศึกษาดูก็แล้วกัน
แปลกๆนะคะ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
อันนี้อาจจะผู้ปกครองต้องแนะนำสักนิดนึง
อ่ะ
แต่ว่าที่แน่ฟรีค่ะ
ครับผมอ่ะช่วงนี้ครับกับ IT Today เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเห็นบอกว่าวันนี้มีเรื่องราวของทั้งอีเวนต์มีเรื่องของคอนเสิร์ต
อืม ค่ะ
งานโชว์
อืม
แล้วก็รวมถึงกิจกรรม
ใช่ช่วงเช็คอินกับน้องฝ้ายนั่นเองนะคะ
ดีๆด้วย
สักครู่เดียวค่ะ